อย่าโอนเงินก่อนดูรถตัวจริงนะคะ ให้ปลอดภัยที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถมือสองภาคใต้นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู รวมรถกระบะ 4 ประตู ราคาคุ้มค่า เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถใช้งานดี ราคาไม่แรง ใช้ได้ทั้งครอบครัว หรือเอาไว้ทำงานก็สุดคุ้มค่ะ และคันแรกของวันนี้ขอเริ่มต้นด้วยแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทน ประหยัด และซ่อมง่าย นั่นก็คือ ISUZU D-MAX 3.0 Auto Hi-LANDER ปี 2006 ค่ะ คันนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้ขับง่ายสุดๆ โดยเฉพาะใครที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเกียร์ให้เมื่อยมือ แถมเป็นตัว Highlander ยกสูงจากโรงงาน ขับลุยได้ทุกสภาพถนนค่ะ สีเทาดำเข้มทั้งคัน ดูเรียบหรู สภาพสีโดยรวมยังสวย ภายในเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน แอร์เย็นฉ่ำทุกที่นั่ง กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ตัวรถเก็บเสียงได้ดี ขับแล้วรู้สึกแน่น ไม่โยน ไม่โคลงนะคะ ส่วนเครื่องยนต์เป็นดีเซล 3,000 ซีซี ให้กำลังแรงบิดดีมากๆ เหมาะกับการบรรทุกของ หรือวิ่งทางไกล ขึ้นเขาลงดอยก็ยังสบาย เครื่องเดินเรียบ ไม่มีควันดำ ไม่มีกลิ่นไหม้ เกียร์ดี เข้าครบทุกจังหวะ ช่วงล่างแน่น ไม่ดัง และที่สำคัญ เครื่องของ Isuzu นี้ขึ้นชื่อเรื่องความอึดและประหยัดจริงๆ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ 256,000 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติของรถรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะเครื่องยนต์ดีเซลของ Isuzu ทนทานมาก ถ้าดูแลตามระยะ สามารถใช้ได้เกิน 400,000 กิโลเมตรสบายๆ ค่ะ สำหรับราคาบอกเลยว่าสุดคุ้ม เพียง 148,000 บาทเท่านั้น รถพร้อมใช้งาน เครื่องดี เกียร์ดี สีสวย มีเล่มเอกสารครบพร้อมโอน ขับกลับได้เลยค่ะ พิกัดดูรถได้ที่รังสิต จดลงได้นะคะ สนใจติดต่อได้ที่ 087 569 1227 เจ้าของใจดีคุยง่ายแน่นอนค่ะ รถกระบะ 4 ประตูคันนี้ถือว่าคุ้มมากสำหรับคนที่อยากได้รถไว้ใช้งานยาวๆ ประหยัดน้ำมัน เครื่องดี ดูแลง่าย ใช้แล้วไม่จุกจิกแน่นอนค่ะ ต่อกันที่คันที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่ชอบแนวลุยๆ ทรงลุงๆ แต่ขับดีและดูแลมาอย่างดีสุดๆ คันนี้บอกเลยว่าเจ้าของรักมาก เพราะเป็นรถบ้านใช้เองทำไว้จะใช้ต่อ แต่ตอนนี้ตัดใจขายแล้วค่ะ นี่คือ Isuzu D-MAX เครื่อง 3.0 เกียร์ธรรมดา ดีเซล รถวิ่งน้อยมากๆ เพียง 190,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตัวรถสภาพดีมาก สีสวย ภายในใหม่สะอาด ไม่โทรมเลย เจ้าของเขาเพิ่งทำรถทั้งคันไปกว่า 50,000 บาท เพื่อจัดสภาพใหม่หมด ทั้งช่วงล่าง โช้ค 4 ต้นเปลี่ยนใหม่ ยกหน้าขึ้น 2 นิ้ว หลัง 1 นิ้ว ขับแล้วแน่น ลุยได้ทุกทาง แม็กและยางใหม่ขนาด 265/75/16 มือหนึ่งทั้งชุด ยางเต็มๆ ดอกยังฟูเลยค่ะ ระบบเครื่องยนต์ด้านหน้าก็ทำใหม่เกือบหมด เดินเรียบเสียงเครื่องนิ่งไม่มีสั่น พูดง่ายๆ คือคันนี้ทำไว้ใช้เอง เลยดูแลดีทุกจุดแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบรถทรงสูงหน่อย ขับลุยๆ หรือแนวเท่ๆ แบบสายลุง หรือลูกผู้ชายตัวจริง คันนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะ จะขับทางไกลก็มั่นใจ ใช้งานยาวๆ ได้แน่นอน ราคาก็สุดคุ้มเลย เพียง 289,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดูรถได้ที่สมุทรปราการเทพารักษ์ โทรเลยค่ะ 080-073-3492 เจ้าของพร้อมส่งทั่วประเทศด้วยนะคะ รถคันนี้บอกเลยว่าพร้อมใช้ ไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องแต่งเพิ่ม ใครได้ไปถือว่าโชคดีสุดๆ ค่ะ เพราะทำไว้แบบคนรักรถจริง ๆ บอกเลยว่าคันนี้คนดูต้องเร้าว้าวแน่นอน เพราะทั้งใหม่ ทั้งหล่อ และขับดีสุดๆ นี่คือ Ford Ranger 2.0 Turbo Wildtrak ขับ 2 เกียร์ออโต้ ปี 2022 คันนี้เลขไมล์แค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้น เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ มากับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้พลังสูงถึง 180 แรงม้า และเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ ขับนุ่ม ลื่นทุกเกียร์ สมชื่อความเป็น Wildtrak ตัวจริงค่ะ ดีไซน์ภายนอกหล่อแบบดุดันตามสไตล์ Ford ล้ออัลลอย two-tone ขนาด 18 นิ้ว ไฟหน้าแบบ Bi-LED Projector พร้อม Daytime Running Light มีไฟตัดหมอก LED และไฟสองข้างตัวรถ Puddle Lamp ช่วยเพิ่มความหรูและปลอดภัยตอนกลางคืน ด้านท้ายยังมีsport bar พร้อมพื้นปูกระบะ bed liner ฝาท้ายมีระบบ Easy Lift Gate เปิดปิดเบาแรง พร้อมช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ที่กระบะท้าย ฟังก์ชันครบทุกจุดเลยค่ะ ภายในก็จัดเต็ม ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝน Rain Sensor และกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ครบทุกอย่างที่รถยุคใหม่ควรมี บอกเลยว่าใครมองหารถกระบะที่ขับดี หรู เท่ และใช้งานได้ทุกวัน คันนี้คือคำตอบค่ะ ราคาพิเศษเพียง 599,000 บาท ลูกค้าที่เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ 12,996 บาทเท่านั้น อยู่ดูรถได้ที่กรุงเทพ ย่านบางแค ติดต่อคุณก้อยได้เลยที่ 092-466-4523 หรือแอดไลน์ @discoisa2499 คันนี้เหมาะทั้งสำหรับคุณผู้ชายที่อยากได้รถเท่ๆ หรือครอบครัวที่อยากได้รถขับสบาย แต่ยังดูหรูหราทันสมัย และมาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ กับกระบะสุดแกร่งจาก Toyota Hilux Revo Smart Cab Pre-Runner G ปี 2015 รุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความทน ประหยัด และอะไหล่หาง่ายสุดๆ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,400 ซีซี เกียร์ธรรมดา ขับสนุกทุกเส้นทาง รถมือเดียว เจ้าของเดิมดูแลดีมาก ไมล์เพียง 162,000 กิโลเมตรเท่านั้น ตัวถังสวย สีเดิมจากโรงงาน ไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะ ภายในสะอาดเรียบร้อย เครื่องเกียร์แน่น ช่วงล่างแน่นหนึบ เหมาะทั้งใช้งานส่วนตัวและบรรทุกของได้สบาย ราคาดีสุดตอนนี้เพียง 327,000 บาท ใครสนใจดูรถได้ที่ ซอยเสรีไทย 25 กรุงเทพ โทรสอบพร้อมได้เลยที่ 085 000 0077 รถคันนี้สวยจริง พร้อมใช้งาน พร้อมโอนแน่นอนค่ะ